สิ่งที่ HR จะ support คือ communication skill
อาครับ
ให้หัวหน้าคนนั้นเขากล้าที่จะพูดตรงๆกับลูกน้องว่า
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่พี่ต้องการนะ
อา
ไม่ใช่ HR มาพูดแล้วหัวหน้ามานั่งข้างหลังเพราะสิ่งที่เกิดเด็ก
ครับ ครับ
complain หัวหน้าบอกนโยบายบริษัท
ครับ ตอนนี้ครับพอสถานการณ์เริ่มผ่อนคลายแล้วนะครับพนักงานเริ่มกลับมาทำงานที่ออฟฟิศนะครับบางคนก็จะมีรู้สึกอิจฉาเพื่อนเอ๊ะทำไมคนนั้นได้
ค่ะ
work from home ทำไมฉันต้องเข้าออฟฟิศทำไมเห็นทีคนนั้นคนนี้คนนู้นแผนกนี้แผนกนั้นแผนกนู้นไม่เห็นต้องเข้าเลยอย่างเงี้ยครับ HR จะบริหารความรู้สึกเอ่ออิจฉากันหรือว่าความแตกต่างตรงนี้อย่างไรบ้างครับพี่จี๊ด
เราต้องถามว่าทำไมถึงมีความแตกต่างในแง่ของ practice
ครับ
สิ่งที่ HR จะต้องได้ decision and commitment ต้องมาจากหัวหน้าของหน่วยงานนั้นๆ
ครับ
และคนที่จะตอบคำถามไม่ใช่ HR ต้องเป็นหัวหน้าของหน่วยงานนั้นๆใช่เพราะเขาควรจะต้องเป็นคนที่ตัดสินว่าแผนกของฉันเนี่ย
เอ่อหัวหน้าแผนกนั้นๆไหมครับอา ครับ ครับ ครับ
พนักงานต้องมา ร้อยเปอร์เซ็นต์
อา
นะคะ บางแผนกที่เป็น operation เขาใช้คำว่า work from everywhere anywhere
อา ครับ
เพราะว่าเขาจะต้องไปเจอลูกค้า เขาต้องไปเยี่ยมร้านค้า
ครับ ครับ
คนพวกนี้เนี่ยอาจจะเข้าออฟฟิศอาทิตย์ละวันเพื่อมาประชุมทีม
ครับ อาครับ
ในขณะที่หัวหน้าบัญชีเนี่ยไม่ได้ต้องมีเอกสารต้องคีย์ข้อมูล เอาเอกสารกลับบ้านเดี๋ยวของหาย
เออๆครับ
เพราะนั้นคนที่จะต้องยืน
ครับ
อธิบายพนักงานน่ะ
ครับ
ก็คือคนที่ตัดสินใจตรงนั้นแหละค่ะ
อา
ไม่ใช่ HR
อาก็คือหัวหน้าแผนกนั้นๆนะครับจะต้อง
อ่า เพราะว่าและคนที่ให้ข้อมูลและให้
ครับ
direction ของ decision ครั้งนี้ต้องเป็นหัวหน้าแผนกนั้นๆเพราะในที่สุดแล้วเขาจะต้องเป็นคนที่
ครับ
deliver productivity ของแผนก
อ๋อครับโอ้เยี่ยมเลยครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นพี่ก็ได้เห็นตัวอย่างหลายอย่างที่ว่ามีมี HR มาปรึกษา บอกเนี่ยไปคุยกับ จี เอ็ม
ครับ
แล้วก็ออกนโยบายเขียนประกาศว่าเออเราจะ work from home แต่ทำไมอ่ะคนไม่เห็นเขาทำตามเลย
ครับ
นะคะนั่นคือ HR ปฏิบัติแบบผิด พนักงานทำงานเพื่อหัวหน้าโดยตรง
ครับ
และคนที่เขาจะ look up to เนี่ย
ครับ
ก็คือหัวหน้าไม่ใช่บริษัท
ครับ
เพราะเขาจะรู้สึกว่าถ้าฉันทำงานผิด ถ้าฉันมีปัญหา คนที่จะดูด่าตักเตือนเนี่ยก็คือหัวหน้าเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เต็มใจที่จะทำตามหัวหน้าที่บอก
ครับ
เพราะนั้น HR ต้อง recognize จุดนี้ค่ะ
ครับ
HR หลายคนยังวิ่งตามแค่ ซี อี โอ จบแล้ว
ครับ
คุยกับ ซี อี โอ จบแล้วก็ส่งประกาศทั่วบริษัท
ครับ
ไม่ work ค่ะ เป็นไปไม่ได้
ครับแล้วถ้าบางที HR บอกว่าก็คุยกับหัวหน้าแผนกแล้วแต่หัวหน้าแผนกอะไม่มี power มากพอที่จะคุยกับลูกน้องตัวเองได้อย่างเงี้ยครับไม่มี trust ไม่มีบารมีมากพอตรงนี้จะต้อง ช่วย support ยังไงดีครับในมุมของ HR ครับ
อ่ะ ตรงนี้ไม่ใช่แค่ work from home
ครับ
อันนี้มันเป็น leadership ability แล้ว
อ่า
มันจะบอกกว้างไปกว่าแค่นี้
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราจะโอเคโฟกัส work from home ก่อนนะ
ครับ
เราบอกว่าหัวหน้าต้องการอย่างนี้
ครับ
แบบมั่นใจแบบต้องการแน่นะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเรามา set the scene
ครับ
คุยกับลูกน้อง
ครับ
สิ่งที่ HR จะ support คือ communication skill
อ่าครับ
ให้หัวหน้าคนนั้น เขากล้าที่จะพูดตรงๆกับลูกน้องว่า
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่พี่ต้องการนะ ถ้าเราทำงานอย่างนี้นะมันจะดีกับน้องๆ
ครับ
มันจะดีกับพี่ มันจะดีกับบริษัทนะ แต่ออกจากออกจากปากของหัวหน้า
ครับ อ่า
ไม่ใช่ HR มาพูด
ครับ
แล้วหัวหน้ามานั่งข้างหลังเพราะสิ่งที่เกิด
ครับ ครับ
เวลาที่เด็ก complain หัวหน้าบอกนโยบายบริษัท
ครับ อ่าอ้างไป
และ HR ไม่เคยจำก็ชอบทำกันอยู่นั่นเพราะทำแค่ให้งานจบไม่ได้ค่ะ
เออ ครับครับ ครับ ครับพี่จี๊ด
อันนี้เราทำเพื่อ build productivity
อ่าครับ
นะคะ ในการ commitment ในการทำงานเพื่อความสำเร็จขององค์กรค่ะ